สวัสดีเจ้า วันนี้เมนูตำมะม่วงเนาะ วันนี้ฝีมือน้องอันเอง อันนี้ก็มีมะม่วงเนาะ ผักเครื่องเคียงก็มีผักละ ผักแค ผักเชียงดา มะเขือพวงนะเจ้า เครื่องแกงก็มี เอ้ย เครื่องตำน้ำพริกก็มี พริกป่นเนาะ ผงนัว หอมแดง กระเทียม น้ำอ้อย กะปิ ปลาร้านะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็ไปปอกกั๋นเนาะ อันนี้มะม่วงเฮาก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้ขั้นตอนเดี๋ยวจะมาห่อนะเจ้า วิธีห่อก็บ่ยากเนาะ นี่ อันนี้เปิ้นฮ้องห่อมะม่วงนะเจ้า อันนี้เป๋นมะม่วงเขียวนะเจ้า บ่ใจ้มะม่วงเขียวใหญ่นะเจ้า อันนี้รสชาติก็จะบ่เปรี้ยวสักเต้าใดนะเจ้า คนเหนือกิ๋นตำมะม่วงนี่ออกแนวหวานน้อยนึ่งนะเจ้า แต่ถ้าฝีมือแม่ตำนี่ก็หวานเจี๊ยบเลยนะเจ้า แต่ถ้าน้องอันตำนี่ก็บ่เต้าใดนะเจ้า บ่ขนาดหวานเจี๊ยบเนาะ อันนี้มาห่อนะเจ้า ห่อเสร็จเฮาก็จะได้ไปใส่เครื่องตำเนาะ เครื่องก็บ่ยากเต้าใดนะเจ้า อันนี้เฮาก็ได้เส้นเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาห่อเรียบร้อยแล้ว เฮาก็พร้อมตำได้เลยเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีตำกั๋น ตำง่ายๆ เจ้า ตำมะม่วงเมืองเฮาเนาะ เดี๋ยวไปดูกั๋นเลย ใส่กระเทียม เหยียบมือเนาะ ใส่น้อย กระเทียม โอ้ย พัง ตำกระเทียมนะเจ้า หอมแดงเจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่นักแซ่บนักเจ้า โอ้ย กระเด็นกระดอนนะเจ้า น้ำอ้อยเจ้า น้ำอ้อย แป๊ว อ้าว อันนี้ก็ละเอียดพอประมาณนะเจ้า แบบยังบ่บุบเต้าใดเนาะ อันนี้ใส่กะปินะเจ้า กะปิกุ้ง ใส่ลงไป อันนี้น้ำปลาร้าต้มสุกนะเจ้า ใส่ลงไป โอ้ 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 หนึ่ง สอง สาม ใส่ลงไป อ้าว ใส่กะปิ ใส่ปลาฮ้าลงไปแล้วเจ้า ก็โขลกหื้อเข้ากั๋นเนาะ เจ้า ผงนัว ผงนัว ใส่ลงไป ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อยนะเจ้า เจ้า คนให้เข้ากั๋น มะม่วง ใส่มะม่วงลงไป โอ้ย วับ อ้าว บ่ต้องหื้อละเอียดเต้าใดนะเจ้า เฮาแบบตำโขลกเข้าไปแบบพอคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า ใส่เข้าไปแหม ซวบเข้าให้ เข้าไป ซวบเข้าให้ อ้าว ตำเข้าไปตวยนะ กวนไปตวยเนาะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นกระดอน ไอ้แหละเมนูตำมะม่วงง่ายๆ นะเจ้า เครื่องปรุงก็บ่นักนะเจ้า กะปิ เอ้ย กะปิ ฮ้า พริก เอ้ย หอมกระเทียม น้ำอ้อย หอมแดง พริกป่น ผงชูรส ก็เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วเจ้า เต้าอี้แหละเครื่องตำมะม่วง แล้วก็วัตถุดิบเฮาก็มะม่วงเนาะ เอาไปล้างไปซ่วย แล้วก็มาสับหรือมาห่อก็ได้นะเจ้า แต่คือสับก็ได้ห่อก็ได้นะเจ้า เพราะว่าจะใดก็ต้องเอามาตำเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายพริกป่นนะเจ้า ใส่ลงไป ใส่นักเผ็ดนัก ใส่น้อยเผ็ดน้อยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็มาลองมาจิ้มดูนะเจ้าว่าจ๋างอะหยังนะเจ้า เรียบร้อยนะเจ้า เมนูตำมะม่วงแบบเมืองเมืองเนาะ อ้าว ตำมะม่วงพร้อมเสิร์ฟนะเจ้า เรียบร้อย ตำมะม่วง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า น้องอันก็เพิ่งหัดทำคลิปเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันและครอบครัวเนาะ ก็ใผมีอะหยังแนะนำหรือติชมก็ฝากใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะเจ้า อันจะได้ไว้ปรับปรุงเนาะ แค่นี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า